สวัสดีตอนเที่ยงๆ พี่น้อง ดำนาครับ ดำนา มาเด้อ มาดำนานำกัน ปวดแอว ปวดแอวพี่น้อง ก็ตรงข้ามกับเถียงนาผมล่ะ เพิ่นนาลุงครับ ก็เลยมาดำซอยเพิ่นครับ ปวดแอว ปวดแอวพี่น้องเอ้ย กว่าข้าวสิเป็นฮวงเป็นเม็ดให้ ลำบากครับว่าพี่น้องเอ้ย ปุ๋ยกะแพง ไถนากะจ้าง มีแต่แนวจ้างๆ ฮ้อนแดดก็เลยมาเข้าฮ่มครับ พักเที่ยงกินข้าว นาเพิ่นก็บ่หลายดอกครับ นี่แหละมันประมาณ 3 ไร่นี่แหละพี่น้อง มื้ออื่นสิได้อัดตะกร้าล่ะผมว่า เพราะว่านาเพิ่นก็บ่หลายเนาะ กับอีกข้างบนนี่อีกงานแหลมๆ หนึ่ง ฟ้าแหล่มาแล้วครับ ตกมาในกะไคแน่เนาะ ทางอื่นเป็นจั่งใดครับ ได้ดำไปครับ อำเภอเมืองได้ดำมาเด้อครับ นี่ละเจ้าแรกของหมู่บ้าน เพิ่นได้ดำก่อนหมู่ เพราะว่าเพิ่นตกกล้าแต่ก่อนหมู่ ตอนเพิ่นหว่านกล้าเนี่ย แห้งๆ ผู้ใดก็ขี่รถผ่านมาก็หัวขวนเพิ่น สุดท้ายเพิ่นได้ดำก่อนหมู่ล่ะพี่น้องเอ้ย ดำนาห่างจักหน่อยครับ เพราะว่าน้ำฝุ่นในหมู่บ้านก็ไหลมานำครับ ก็เลยยามมันเป็นกอเนี่ยงามๆ ดีครับนี่ แถวๆ นี้ เพราะว่าน้ำหมู่บ้านไหลมานำ มาถ่ายบรรยากาศการดำนาให้ทุกคนได้เห็นครับ หลายๆ คนอาจจะทันได้เห็นเนาะครับเนาะ ของปีนี้ กระดูกสันหลังของชาติพี่น้องเอ้ย ชาวไร่ชาวนาเฮาลำบาก กว่าข้าวจะได้เป็นรายรับ ทันได้มีแต่รายจ่ายช่วงนี้ พอรายรับแต่ได้ราคาข้าวก็ถูกถูก ปีนี้ก็ให้แพงๆ แหน่เด้อ รัฐบาลชุดใหม่ ก็สนใจชาวไร่ชาวนาแหน่เด้อ มื้ออื่นเพิ่นก็แล้วล่ะครับ เพราะว่าเพิ่น นาลุงผมเพิ่นก็มีประมาณ 3 ไร่เนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็จะอัดตรงนั่นครับ แล้วก็หลกกล้า ไปใส่งานแหลมนั่นกับอัดตะกร้าล่ะพี่น้องเอ้ย เพิ่นแล้วก่อนหมู่เลย ลมๆ นี่ครับ เพราะว่ามันน้ำหมู่บ้านไหลมานำ น้ำหมู่บ้านไหลมาแต่ในบ้านนะครับ แล้วมันก็ฝุ่นมานำ บัดมันก็เลยเฮ็ดให้ดินร่วนดีครับ ลม หลายๆ คนอยู่กรุงเทพฯ ก็ทันได้เห็นบรรยากาศแบบนี้เนาะครับเนาะ นี่แหละครับ บรรยากาศบ้านเฮาในการดำไฮ่ดำนาพี่น้อง หลายๆ คนเพิ่นก็ผายเอา แต่ว่าบางเจ้าเพิ่นก็บ่ผายครับ เพิ่นก็ดำเอาแบบนี้แหละครับ ผมว่าดำเอามันจะเห็นผล ข้าวมันจะได้หลายกว่าผายเด้ สำหรับผม ความคิดผม แต่หลายๆ คนก็คิดว่าข้าวผายได้หลายก่อนเนาะ ก็ว่าล่ะครับ แต่ละมุมมองคน พักเที่ยงกินนอน มาเด้อ กินตำบักหุ่งนำกันครับ